เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเปิดการประชุมหญ้าแฝกนานาชาติครั้งที่ เจ็ด ภายใต้หัวข้อ หญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งในครั้งนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม โดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานกปร ในฐานะสำนักเลขาธิการของเครือข่ายหญ้าแฝกประเทศไทย และเครือข่ายหญ้าแฝกในประเทศ บริเวณรอบมหาสมุทรแปซิฟิก ร่วมกับสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ ในวันนี้รวม หนึ่งพันเก้าสิบแปด คนจาก สิบเก้า ประเทศ โอกาสนี้พระราชทานรางวัล The King of Thailand Vetiver Award รางวัล ที วี เอ็น ไอ Best Video Award สองพันยี่สิบสอง และรางวัล ที วี เอ็น ไอ Award จากนั้นมีพระราชดำรัสเปิดการประชุมหญ้าแฝกนานาชาติครั้งที่ เจ็ด สำหรับการประชุมครั้งนี้เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของนักวิชาการและผู้ปฏิบัติงานด้านการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝก รวมถึงเกษตรกรทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศในการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝก รวมทั้งอนุรักษ์ดินและน้ำ การเสริมสร้างอาชีพ และการพัฒนาต่อยอดไปสู่งานวิจัยที่จะสร้างประโยชน์ แสดงถึงสายพระเนตรอันกว้างไกล และพระวิริยะอุตสาหะของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงส่งเสริมการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกมาอย่างต่อเนื่อง จนประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพระบรมวงศานุวงศ์ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการผลการดำเนินงาน ภายใต้โครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จากหน่วยงานร่วมสนองพระราชดำริ ทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวน สามสิบสอง หน่วยงาน เช่นสำนักงานกปร นำเสนอความเป็นมาและแนวพระราชดำริ สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา นำเสนอการส่งเสริมการฝึกอบรมพัฒนาผลิตภัณฑ์แก่ชุมชนต่างๆ เพื่อจำหน่ายภายใต้ตราสินค้าพัดพัด กรมพัฒนาที่ดิน นำเสนอการจำแนกสายพันธุ์ การส่งเสริมการใช้ประโยชน์ และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน นำเสนอผลสัมฤทธิ์ เช่นการใช้หญ้าแฝกในพื้นที่ท่อส่งก๊าซธรรมชาติไทยสหภาพพม่า รวมทั้งการบรรยายเรื่อง แนวโน้มปัจจุบันในด้านการวิจัย พัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีระบบหญ้าแฝก การออกแบบลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต เพื่อการประยุกต์ใช้ในด้านสิ่งแวดล้อมและอุตสาหกรรม และระบบติดตามเครือข่ายหญ้าแฝกนานาชาติ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมนิทรรศการ รับชมผ่านระบบออนไลน์เสมือนจริง Virtual Conference หรือเข้าร่วมสัมมนาออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ไอ ซี วี เจ็ด ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร ผลการดำเนินงานเกี่ยวกับงานหญ้าแฝก ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอดอยสะเก็ด ซึ่งอยู่ภายใต้กลุ่มงานศึกษาและพัฒนาที่ดิน ที่ศูนย์ดำเนินงานตามแนวพระราชดำริ ด้วยการศึกษาวิจัย ทดสอบ สาธิต เกี่ยวกับหญ้าแฝกในพื้นที่ และได้รับการคัดเลือกเป็นสถานที่ศึกษาดูงาน โอกาสนี้ประทับรถรางพระที่นั่งไปทอดพระเนตรการดำเนินงานศึกษาและพัฒนาที่ดินของศูนย์นี้ ที่ศึกษา สาธิต ทดสอบพัฒนาวิธีการ และรูปแบบการใช้ที่ดินทางการเกษตร ที่เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ ลักษณะดิน และการใช้ปุ๋ย นอกจากนี้ยังสนับสนุนและถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสมไปสู่เกษตรกร เพื่อพัฒนาที่ดิน อนุรักษ์ดินและน้ำ ภายใต้วิสัยทัศน์ พัฒนาการใช้ประโยชน์ที่ดิน เพื่อการเกษตรอย่างยั่งยืน ตามพระราชดำริการพัฒนาที่ดินของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งศูนย์ศึกษารากหญ้าแฝกในดินท่าลี่ เป็นดินที่พบมากที่สุดในพื้นที่ศูนย์ เป็นดินตื้นหรือตื้นมาก ถึงชั้นเศษหินหนาแน่นภายใน สามสิบห้า เซนติเมตรจากผิวดิน ดำเนินการปลูกหญ้าแฝกดอนพันปางกว้าง เพื่อศึกษาการกระจายของราก ซึ่งเจริญเติบโตหนาแน่นในดินชั้นบนถึงชั้นสะสมดินเหนียวบางส่วนสามารถชอนชัยทำให้หินต้นกำเนิดผุพังเร็วขึ้น นอกจากนี้ได้ปลูกหญ้าแฝกในร่องน้ำแบบต่างๆ อาทิการปลูกหญ้าแฝกร่วมกับฝายชะลอน้ำ และการปลูกในรูปแบบวีคว่ำเพื่อลดความรุนแรงของน้ำและดักตะกอนดินในร่องน้ำ ทั้งนี้ศูนย์มีพื้นที่ผลิตกล้าหญ้าแฝกจำนวน สิบเจ็ด ไร่ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนับสนุนกล้าหญ้าแฝกประมาณ แปดแสน กล้าต่อปีส่วนหนึ่ง หน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้ขอสนับสนุนไปปลูกในที่สาธารณะ นอกจากนี้ยังได้ประสานความร่วมมือในการนำใบหญ้าแฝกมาทำผลิตภัณฑ์กับเครือข่ายคนรักแฝก และกลุ่มแฝกหลวงบ้านซางอำเภอแม่ริม ซึ่งเป็นกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากใบหญ้าแฝก เช่นหมวก กระเป๋า ตะกร้า เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับหญ้าแฝก สายพันธุ์หญ้าแฝกลุ่ม เนื่องจากเมื่อใบแห้งจะมีความนุ่ม มีสีทองมันวาว และมีความเหนียวโดยสายพันธุ์ที่นิยมนำมาใช้ทำผลิตภัณฑ์ คือสงขลาสาม และไหมห้วยหวาย ภายในศูนย์มีแปลงรวบรวมสายพันธุ์หญ้าแฝก สามสิบเก้า สายพันธุ์ ประกอบด้วยหญ้าแฝกลุ่ม ยี่สิบ สายพันธุ์ และหญ้าแฝกดอน สิบเก้า สายพันธุ์ ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินเก็บรักษาสายพันธุ์ที่ถูกต้องสำหรับการศึกษาวิจัยทั้งสองสายพันธุ์ มีคุณสมบัติในการอนุรักษ์ดินและน้ำไม่แตกต่างกัน จากนั้นประทับรถรางพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการและแปลงสาธิตการใช้หญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของระบบอนุรักษ์ดินและน้ำตามลักษณะผนังขั้นบันไดดินต่อเนื่องรวมกับการใช้ใบไม้และหญ้าแฝกคลุมรักษาความชื้นในแปลงผักที่มีการจัดการดินตื้นเพื่อปลูกพืชไร่ บนขั้นบันไดดินต่อเนื่องในพื้นที่ลาดชันโดยขอบบันไดดินมีการปลูกหญ้าแฝกช่วยเพิ่มความแข็งแรงผนังด้านข้างของขั้นบันไดดินเปรียบเทียบการปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยหมักและปุ๋ยพืชสดได้แก่ปอเทืองและใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินพืชที่ปลูกได้แก่ข้าวโพดหวานถั่วเหลืองฝักสดและถั่วพุ่มเป็นพืชที่เกษตรกรในบริเวณใกล้เคียงนิยมปลูกไว้บริโภค ในด้านความอุดมสมบูรณ์ของดินแปลงที่ปลูกปอเทืองปรับปรุงดินปีละหนึ่งครั้งและแปลงที่ใส่ปุ๋ยหมักอัตราสองตันต่อไร่ต่อปีมีอินทรีย์วัตถุอยู่ในระดับสูง ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการและแปลงศึกษาการใช้หญ้าแฝกป้องกันตะกอนดินไหลลงสู่ลำน้ำตอนล่างเปรียบเทียบแปลงที่มีการปลูกหญ้าแฝกลุ่มการปลูกหญ้าแฝกดอนและแปลงที่ไม่มีการปลูกหญ้าแฝกจากการใช้หญ้าแฝกในการป้องกันตะกอนดินไหลลงสู่ลำน้ำตอนล่างรวมทั้งทอดพระเนตรแปลงสาธิตการปลูกพืชสมุนไพรภายใต้เรือนยอดไม้ผลัดใบประกอบด้วยการจัดการดินตื้นเพื่อปลูกพืชไร่แปลงศึกษาการสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์และแปลงสาธิตการจัดการดินตื้นเพื่อปลูกไม้ผล จากนั้นประทับรถรางพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานด้านหน้าอาคารอำนวยการพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนกรมพัฒนาที่ดินกรมชลประทานกรมทางหลวงโครงการพัฒนาพื้นที่ป่าขุนแม่กวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาพื้นที่ห้วยลานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเครือข่ายคนรักแฝกและกลุ่มแฝกหลวงบ้านซางอำเภอแม่ริมเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานกล้าหญ้าแฝกลุ่มสายพันธุ์ศรีลังกาหญ้าแฝกดอนสายพันธุ์ปางกว้างหญ้าแฝกลุ่มสายพันธุ์สงขลาสามและใหม่ห้วยหวาย วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณที่พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ของโรงพยาบาลสัตว์เพื่อทำการผ่าตัดรักษาสุนัขของประชาชนที่ป่วยด้วยโรคต่างๆเช่นเนื้องอกที่เต้านมมดลูกอักเสบและเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะมีสิ่งแปลกปลอมอุดตันลำไส้รักษาด้วยการตัดต่อลำไส้ตลอดจนทำหมันให้แก่สุนัขเพศผู้และเพศเมียจำนวนห้าตัว ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีพระประสงค์ให้สัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมีสุขภาพดีปราศจากโรคติดต่อที่จะนำไปสู่คนเพื่อให้คนและสัตว์อยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย นำไปสู่การมีสุขอนามัยที่ดีของประชาชน จึงได้พระราชทานทุนทรัพย์จัดสร้างโรงพยาบาลสัตว์ในพื้นที่ของตำหนักทิพย์พิมาน ต่อมาพระราชทานชื่อว่าโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมาน เป็นโรงพยาบาลสัตว์แห่งที่ห้าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้บริการการตรวจรักษาและฟื้นฟูสุขภาพสัตว์เลี้ยงของประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ตลอดจนเป็นแหล่งศึกษาวิจัยทางสัตวแพทยศาสตร์และสนับสนุนภารกิจในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ปัจจุบันให้บริการรักษาสัตว์ด้านอายุรกรรมทั่วไป ศัลยกรรมเนื้อเยื่ออ่อน ศัลยกรรมกระดูกและข้อต่อ อายุรกรรมฉุกเฉิน รักษาสัตว์เลี้ยงต่างถิ่น สัตว์ป่วยในและสัตว์ป่วยวิกฤต คลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟู รวมถึงบริการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา เฉพาะวันศุกร์เปิดให้บริการเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สอง ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การนี้ในวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพรภายในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีและที่พระราชวังบางปะอิน วังไกลกังวล พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ พระตำหนักภูพานราชนิเวศ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที